攻撃開始。攻撃中止。触るな、無礼者。メロメロメロ。One piece bounty rush。無礼者、命令に従っておるだけなんじゃからな。
เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChinLi Channel นะครับผมก็มาอยู่เกม One Piece Bounty Rush กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เนื่องจากว่าตัวละครน้องงู S-Snake นะผมได้มีการกลับมา rerun อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เลยมาทำคลิปนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะผมว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยยังสามารถเล่นใน meta ปัจจุบันได้อยู่ไหมนะผมแล้วก็ยังเล่นได้ดีอยู่หรือเปล่านะฮะหรือว่าถ้าจะต้องเล่นตัวละครตัวนี้นะผมมีข้อควรระวังอะไรบ้างนะผมก็ถือว่าเป็นการตอบคำถามไปในตัวนะผมว่าตัวละครตัวนี้ควรจะสุ่มอยู่หรือเปล่านะผมหรือว่าใครที่กำลังลังเลว่าจะสุ่มตัวละครนี้อยู่ไหมนะฮะก็ถือว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะให้คำตอบตรงนั้นได้บ้างแล้วกันนะผมว่าสำหรับตัวละครตัวนี้นะผมก็น้องงูนะฮะมีอายุประมาณ1ปีแล้วนะผมหลังจากที่ตัวละครตัวนี้เข้ามาในเกมนะผมแต่ว่าก็ต้องบอกเลยว่ายังเล่นได้อยู่นะฮะแต่ว่ายังเล่นได้ดีอยู่ไหมเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่าเดิมนะผมแต่ถามว่ายังเป็นตัวละครสายโล่ top tier ไหมผมก็ยังคงบอกว่ายังคงเป็นสายโล่ top tier อยู่นั่นเองนะฮะแต่ว่าวิธีการเล่นนะผมแล้วก็เงื่อนไขในการเล่นเนี่ยก็อาจจะยากกว่าแต่ก่อนมากขึ้นเยอะแล้วนะผมแต่ก่อนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวละครแท้งแต่ว่าสามารถตัวเองเนี่ยไปยืนแท้งด้านหน้าได้เลยนะผมอยู่ในธงหน้าสุดได้เลยนะฮะรับ damage กันได้แบบฉ่ำๆเลยนะครับผมแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยอาจจะทำแบบนั้นค่อนข้างที่จะยากแล้วนะผมแต่ก่อนนี้อาจจะมีตัวระวังแค่จาบาลุจิแล้วก็ Shanks นะผมแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมีเพิ่มมาอีกหลายตัวนะผมไม่ว่าจะเป็นคูซันนะผมไม่ว่าจะเป็นกราฟนะหรือเป็นซาโบเองก็ตามนะผมตัวละครเหล่านี้เราต้องระวังทั้งหมดเลยนะฮะคือเรียกได้ว่าทุกตัวนะผมไม่ควรตัวเองไปแทงมากนะผมและการที่จะเล่นตัวนี้ได้นะผมก็อาจจะต้องเข้าใจเงื่อนไขของตัวละครด้วยนะผมว่าตัวละครเราอาจจะรับ damage ไหวมากน้อยแค่ไหนเจอกับตัวอะไรเราแพ้ทางนะผมหรือว่าเจอตัวอะไรเราควรจะสู้หรือควรจะถอยหรือยังไงนะฮะเวลาเจอกับกราฟอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปวัดดูนะผมว่าเรารับ damage กับกราฟณตอนนั้นได้หรือเปล่านะผมมีความถึกมากพอไหมนะผมเพราะตัวละครน้องงูเนี่ยไม่ได้ถึกมากขนาดนั้นนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของการ regen เลือดมากกว่าเด้งเลือดนะผมแล้วก็เน้นอมตะ3ฮิตนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ย skill หนึ่งของน้องเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆนะผมเพราะฉะนั้นเซตเหรียญที่ผมจะใช้กับตัวละครน้องงูใน meta นี้นะผมก็คือเซตเหรียญ2ไคโดแล้วก็1คิงอีเวนต์นั่นเองนะฮะ เมื่อเราถูกโจมตีนะผมจะมีการย่น cooldown skill 1นะผมต่อฮิตนั่นเองนะฮะแปลว่ายิ่งเราถูกตีเยอะนะผม skill 1เราเด้ง cooldown ไวมากๆเลยนั่นเองนะฮะผมก็จะทำให้ตัวละครตัวนี้มีอมตะได้ใช้บ่อยขึ้นนะผมแต่ว่าเงื่อนไขเลยก็คือเราต้องเตะให้โดนนะผมยิ่งเตะโดนเรายิ่งมีไฟที่หลังเยอะนั่นเองนะฮะแล้ว damage จากการเตะก็ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าใช้โดนกับตัวละครต่างๆนั่นเองนะฮะโอเคครับผมส่วนของ skill 2เนี่ยหลักๆก็จะใช้ในการหลบ damage ซะมากกว่านะผมเพราะว่าระหว่างที่ใช้ skill 2เนี่ยจะเป็นอมตะนั่นเองนะฮะเวลาที่เจอท่า skill หรือว่า cooldown dodge เรามาไม่ทันเนี่ยเราสามารถกด skill 2แก้เขินได้นะผมหรือว่าใช้ในการหลบ damage ได้นั่นเองนะฮะโอเคผมมาพูดถึงสไตล์การเล่นของน้องงูใน meta นี้กันหน่อยแล้วกันนะผมน้องงูนะเป็นตัวละครที่สามารถ warp ไปหาธงไกลของเราได้นั่นเองนะผมเพราะฉะนั้นตัวละครนี้นะผมเราไม่จำเป็นต้องแช่ธงนั้นตลอดเวลาก็ได้เช่นกันนะผมขอเพียงแค่เราไปเติมธงให้เต็มก่อนแล้วเราจะ warp ออกมาดูเชิงจากระยะไกลก็ได้เช่นกันนะฮะแล้วเวลามันมีเหตุหรือมันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยค่อย warp กลับไปก็ไม่เสียหายนะผมเพราะเนื่องจากว่าตัวละครตัวนี้สามารถบินไปบินกลับได้นั่นเองนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาตัวเที่ยวไปเสี่ยงก็ได้นะผมเพราะว่าใน meta ปัจจุบันเนี่ยตัวละครอย่างคูซันเองเนี่ยสามารถที่จะบุกธงน้องงูได้อย่างไม่ยากเย็นเลยเขาชนะทาง 100% เลยนะผมเพียงแค่โดดเข้ามาโจมตีเราในธงตัวเองเลยนะฮะก็สามารถจัดการเราได้แล้วนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเจอคูซันเราจะไม่แช่ธงเราจะ warp หนีนะครับผมอย่างน้อยคือขัดจังหวะเขาแล้ว warp หนีพอเขาจะดึงธงเรามาขัดจังหวะตอนเขาดึงธงแค่นั้นพอนะผมหน้าที่หลักๆเราจะประมาณนี้นะฮะแต่จะไม่เอาตัวไปรับ damage มากนั่นเองนะฮะเจอกับกราฟก็เหมือนกันนะผมถ้าเกิดว่า stack เยอะเนี่ยปล่อยให้เพื่อนเล่นไปเลยนะผมแต่ถ้า stack น้อยนะผมเราต้องตัดไฟจากต้นลมนะผมทำ damage ได้ทำ damage ให้เร็วที่สุดนะฮะรีบเก็บตั้งแต่ตอนต้นเกมถ้ากราฟห้าวๆหน่อยจะวิ่งมาหาเราตั้งแต่ต้นเกมเลยนะผมแล้วเขาจะใช้ skill ใส่เรามั่วซั่วนะฮะถ้าเขาไม่ได้โจมตีเราด้วยการโจมตีปกติธรรมดาเนี่ยเรามีโอกาสที่จะสู้เขาได้แน่นอนนะผมเพราะว่าตัวละครกราฟเนี่ยมันโดนต้นปั๊บเนี่ยจะทำให้มันตีเบาลงนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจอกับกราฟเนี่ยจัดการได้ให้เล่นจัดการนะผมใช้ skill โดนได้คือถ้าเกิดว่าไม่มีเกาะคือมีจังหวะให้ยิง skill ทันทีนะผมถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเกาะแล้วนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการเล่นน้องงูใน meta ปัจจุบันนะฮะหลักๆคือจะไม่เอาหน้าเข้าไปรับมากมายนะผมก็จะเน้นแบบดูเชิงซะเป็นส่วนใหญ่มีจังหวะให้บินก็บินมีจังหวะกลับมาป่วนได้ก็ป่วนนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมส่วนทางด้านของ sup นะผมจะเป็น sup โซออน5 tag ของสีน้ำเงินนั่นเองนะฮะ sup อยู่ที่ประมาณ 170.7% นั่นเองนะผมส่วน tag ที่ได้นะผมจะเป็น attacker หมวกฟางโซออนนะผมแล้วก็ New World นั่นเองนะฮะส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็น Fishman นั่นเองนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใน gameplay แล้วกันครับผมว่าตัวละครน้องงูใน meta ปัจจุบันเนี่ยจะสามารถทำออกมาได้เป็นยังไงบ้างนะผมจะโหดและจะสุดแค่ไหนนะผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมไปอยู่เกมแรกนะผมกับด่านโอเนชิมะนั่นเองนะฮะฝั่งเรามีคุซันอยู่แล้วนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไปธง B แล้วกันนะผมให้เพื่อนจัดการธงล่างไปนะฮะตัวละครเรามีหน้าที่เป็นโล่ support นะผมหรือว่าโล่แถว2นะครับผมคอยเติมเกจนะผมแต่ว่าเหมือนเห็นแวบๆว่ากราฟจะห้าวไงตัดเกาะก่อนเลยครับผมเหมือนเขาจะเป็นงานอยู่นะผมตีธรรมดาเอานะฮะเพราะไม่อยากใช้ skill เพราะกลัวสิกลัวโดนลบเอาใช้ skill ไปแล้วอย่างนี้ buff attack ไม่มี ไม่มีก็เสร็จผมสิครับผมคือกราฟอะถ้าเกิดว่ายิ่งใช้ skill ยิ่งโดนเราหนักๆเลยนะผมนี่ไงเรียบร้อยแบบนี้คือเสียเชิงเรียบร้อยนะฮะเข้ามาเข้ามาเข้ามาดิเข้ามามาเลยมามามาเลยมาเลยมาเลยโดนเลเซอร์จนแตกไปนะผมกราฟนะคือถ้าเกิดเจอต้นเกมนี้บอกเลยว่าน้องงูชนะแน่นอนนะผมแต่ถ้าเกิดว่ากราฟไปเก็บ stack มาแล้วมาตีธรรมดาเสร็จเราเนี่ยเราโดนแค่3หมัดก็แตกเช่นกันนะผมอันนี้คือต้องระวังนะผมคือต้นเกมเนี่ยเราสู้ได้นะฮะแต่ท้ายเกมเนี่ยเราไม่ไหวนี่ไงระเบิดไปก่อนนะผมระวังคามุสนิก Shanks ดีๆนะผมระหว่างนี้ก็คือเติมเกจไปก่อนนะผมคูซันเราอยู่ตรงกลางอยู่แล้วนะผมเพราะฉะนั้นตรงกลางเราไม่จำเป็นต้องไปก็ได้นะรอหลังจากที่เพื่อนดึงเสร็จนะผมเพื่อนกำลังดึงธง2บ้านเขาให้อยู่นะผมแล้วดึงได้แล้วด้วยก็เตรียมตัวบินมาเนี่ยเตะไป1ชุดนะผมเอาไฟก่อนเลยนะฮะถ้ามีจังหวะที่เตะได้ต้องรีบเตะนะผมเพราะว่าเราจะได้ไฟนั่นเองนะผมมาสิครับน้องงูมาเล่นกันหน่อยมาเล่นกันหน่อยระเบิดบั้มไป1ชุดนะผมหายไปเลย1ตัวนะเหลืออีกตัวหนึ่งเป็นอะไรโคบี้ที่มี buff อย่างนั้นเหรอมาสิครับดบได้แล้วก็ไม่เป็นไรยังไงละต่อยว่าวก็แตกไปนะผมแค่นั้นพอนะฮะเหลือหน้าที่แค่เติมเกรดอย่างเดียวเลยนะผมตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วผมเฮ้ยธงหน้าบ้านทันไหมนะเราต้อง warp ไปธงหน้าบ้านก่อนนะผมหามุม warp ดีๆฮะเอาไม่ทันแล้วนะผมก็จบไปที่ร้อยผมสำหรับเกมแรกนะฮะเป็นไงก็พอได้อยู่นะฮะ
もう片付いた。
命令に従っておるだけなんじゃからな。
โอเคครับผมมาอยู่เกมที่2กันบ้างนะผมกับด่านเรือซันนี่นะผมฝั่งตรงข้ามมีโอ้โหเขียวล้วนนะผมเรียกว่าเขียวอีตานี้อาจจะลำบากนิดนึงนะต้องดูเชิงดีๆเลยนะผมมีใครมาวะนะเหมือนจะเป็นคูซันห้าวนะผมคูซันสายวิ่งหรือเปล่าไม่รู้แต่เราเปิดก่อนได้ปูดอยู่แล้วนะฮะโอ้แล้วมีคนเด้งมาเป็นคูซันที่เลือดเหลือปิ่มเดียวเตะโชว์ไปเลยหนึ่งทีแล้วยิงเข้าโอ้โหยิงไม่เข้าฮะยิงเข้าหลักหน่วยเราต้องไปเหยียบในธงนะผมถึงจะยิงเข้าแล้วเขาโดดไปนู่นแล้วนะผมไม่เป็นไรเพื่อนจัดการให้นะผมก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ซาโบมาอย่างนี้เราต้องเล่นอย่างใจเย็นนะผมถ้าเจอซาโบฮะยิงหลอกอ้าวเคาน์เตอร์พลาดอย่างนี้ก็เตะไปหนึ่งชุดนะผมมาเดี๋ยวเราเล่นเองฮะอันนี้คือเราจัดการได้อยู่นะผมเดี๋ยว warp ไปเติมเกจแป๊บหนึ่งนะผมตรงนี้ต้องการคนเติมเกจแล้วก็กลับมาหาซาโบหน่อยเหมือนจิตใจจะแน่วแน่ก็ยิง knockback ไปเลยละกันนะผมอย่าใช้ skill 2นะผมถ้าเกิดว่าใช้ skill 2เนี่ยบอกเลยว่าซาโบเขาเคาน์เตอร์ทันนะผมมาระเบิดตรงนี้สักทีหนึ่งแล้วกันฮะมาเล่นกันตรงนี้หน่อยครับผมการสองตรงนี้มันเหนื่อยจริงๆอุ้ยมันไปแล้วว่ะโอ้โหบินไปทางนู้นเราก็แวะไปดักหน้าเลยแล้วกันนะผมอ้าวจ้าเอ๋ตัวเองเจอกันอีกแล้วนะมาสิคะมาเอาไม่มาแล้วไงรอครับเอากลับไปตรงนี้ก่อนฮะการทางนี้ก่อนฮะเอาเคาน์เตอร์แบบนี้รอครับยิงธรรมดา3ฮิตพอเอ้ยมันยิงท่าหนึ่งโอ้โหไม่เป็นไร จับธงแล้วก็เคาน์เตอร์ว้าวอย่างนี้เราต้องใจเย็นๆนะผมเจอซาโบเนี่ยต้องท่องไว้ว่าใจเย็นๆใจเย็นๆนะผมเอาไม่มี ไม่มีลุกขึ้นมาก็ knockback ต่อครับผมคือเวลาจังหวะก่อนที่ซาโบลุกเนี่ยผมเรายิง2ฮิตไปก่อนนะผมเราเอาฮิตที่3ให้มันโดนนะผมแล้วซาโบมันลุกขึ้นมาจะโดน knockback พอดีนะผมจะเพิ่มความน่ารำคาญแล้วก็ทำให้ฮาคิมันหมดยังไงล่ะและตอนนี้ฮาคิก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็หวานเจี๊ยบสิจ๊ะนี่ใหญ่เกิดใหม่ซะเถอะธงหน้าบ้านยังอยู่นะฮะเติมเกตก่อนเลยคูสันชิบหายแล้ววะดอทลงมาก่อนหนึ่งทีแล้วก็ขอไฟหน่อยละกันนะเอาติดหินแล้วเหยียบในธงเราตีแรงมาสิครับยิงนวดฟรีอีสปอร์ตครับผมดิ่งเข้าไปโอ้โหเกือบแตกอยู่นะฮะเกินครึ่งนะผมแล้วซาโบมาให้แล้วไม่เข็ดมันวกกลับมาเรียบโอเคยิงไปครับยิงไปครับแล้วก็ดอทลงมาครับระวังค่าหนึ่งดีๆฮะอ้าวจะเคาน์เตอร์ใครจ้าเจอลูกเตะพิฆาตเข้าไปแตกไปครับผมธงหนึ่งธงสองเฮ้ยธงหนึ่งหน้าบ้านเรากับหน้าบ้านเขาเราคุมหมดนะฮะแต่ธงกลางเรากันไม่ทันพบมาไม่ถึงไม่เป็นไรฮะเพื่อเราดึงได้นะผมต้อง warp นะฮะ warp มาข้างบน เดี๋ยวต้อง warp ไปธง B ก่อนนะผมธง B เหมือนจะเพิ่งได้คืนมานะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะโฟกัสที่ธง E ฝั่งเขานะผมแล้วก็ธง B ฝั่งเรานะผมที่เหลือน่าจะต้องให้เพื่อนช่วยแล้วนะผมแต่ตอนนี้ไม่มีใครบุกธง B ก็ไม่เป็นไรฮะปล่อยฟรีแต่เหมือนจะมีหรือเปล่าเอาธง A ว่ะเรามาธง A เฉยเลยเอาแล้วก็จะบินไปธง B นะผมชิบหายแล้วต้องหาทางไปธง B ก่อนแต่ขอ buff ก่อนแล้วกันนะฮะ buff แล้วก็ warp ไปธง B ครับผมไปเลยฮะนี่ไงธงนี้ไม่มี gate นะผมแล้วมันมีคนมาไงมาแบบนี้ก็เข้าทางพอดีเรามาเพื่อกันอยู่แล้วเตะโชว์ไปหนึ่งครั้งนะผมเอาเกือบแตกอะมาดิซาโบยิงรอไหมยิงรอยิงรอเอาจบไปก่อนนะผมก็จะไปเทียบร้อยของสเกลที่2นะผมโอ้โหแต้มหมื่นกว่าเลยนะผมสำหรับตานี้นะฮะแต่ก็ต้องยอมรับนะผมน้องงูใน meta นี้ก็เล่นยากพอสมควรนะผมอาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะฮะ โอเคครับผมมาอยู่เกมสุดท้ายกันบ้างนะผมกับด่านเกาะมนุษย์เงือกนั่นเองนะผมเดี๋ยวผมก็จะไปดึงธงแรกก่อนแล้วก็รอดูว่าเพื่อนเราจะดึงธงกลางได้ไหมนะผมถ้าเกิดว่าเพื่อนดึงธงกลางได้เนี่ยเราก็จะว้าไปเติมเกจก่อนเลยนะผมอันดับแรกดึงธงแรกก่อนนะครับผมขอเลยนะฮะดึงแล้วก็เติมเกจไปก่อนนะครับผมธง B เนี่ยอาจจะไม่ได้เติมนะฮะให้เพื่อนเราดึงไปก่อนเพื่อนเราจะได้ไหมธงกลางถ้าได้เรา warp เลยนะผม warp ไปใช้ skill ขัดไว้ก็ยังดีเอาแล้วได้แล้วก็ไปเลยครับผมมาถึงก็ระเบิดบัมโอ้โหมีคนแตกเฮ้ยใจเย็นใจเย็นมันเคาน์เตอร์มันเคาน์เตอร์แล้วมันเคาน์เตอร์พลาดแบบนี้ก็ต้องแตกสิครับผมนี่กะยังอยู่แต่ไม่เป็นไรครับผมไม่ใช่ปัญหาฮะเรามีไฟอยู่แล้วยังไงล่ะโอเคมีกราฟด้วยอย่างนี้ก็ chill ครับผมแล้วก็รอลุกขึ้นมาเคาน์เตอร์ไหมไม่ทันได้เคาน์เตอร์โดนกราฟต่อยตายก่อนอะเรียบร้อยเกรดเต็มแบบนี้ก็ warp กลับไปเติมธงแรกก่อนเลยนะผมเพราะว่าธงแรกเรายังเกรดไม่เต็มนั่นเองนะฮะแล้วเรารอดูจากตรงนี้ครับผมอันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะฮะเพราะฝั่งตรงข้ามมีหมานะผมคือถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ธงหน้ามากเนี่ยอาจจะโดนหมาสอยเอาได้นะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเน้นบินไปบินกลับถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปนะผมคืออย่างเงี้ยไม่มีใครมาบุกก็ไม่จำเป็นต้องไปครับผมเราก็เติมเกรดธงนี้ไปก่อนนะฮะแล้วถ้าธงนี้เต็มเดี๋ยวเราค่อยไปอ้าวมีคนหาเรื่องซะแล้วไม่น่าทันเตะไม่ทันว่ะต้องตัดเกาะมันก่อนนะไอ้นี่น่ารำคาญจัดๆน่ารำคาญมันไปไหนแล้วเนี่ยระเบิดตามหลังสิครับผมเพื่อนเราดึงเลยฮะแล้วหมามาธงกลางเราน่าจะกันไม่ได้ครับผมพูดเลยฮะถ้าลงไปนี่แตกชัวร์ๆ 100% 1,000,000%โอ้โหไม่น่าวะแต่ต้องไปแล้ว แตกไปเราหนีมาโดนไปหนึ่งชุดนะผมเต็มคาราเบลฮะขัดไม่ทันจริงไม่น่ามาเลยทั้งที่รู้อยู่แล้วนะผมน่าจะปล่อยเสียไปเลยฮะแต่ไม่เป็นไรฮะไหนๆก็มาแล้วเราก็ต้องหนีออกมาก่อนครับผมแล้วก็บินกลับบ้านนะผมบินกลับบ้านให้เพื่อนเล่นนะฮะรอเพื่อนเราดึงธงได้แล้วเราค่อยกลับไปใหม่นะผมเมื่อกี้คือตัวที่เราแพ้ทางเนี่ยเรียกได้ว่าไปกันหมดเลยนะผมแล้วธงหน้าบ้านได้แล้วก็ระเบิดตูมตามกันสิฮะหนึ่งรอบครับผมโอ้โหแล้วฝั่งตรงข้ามนี่มานัวกันอย่างเยอะแล้วซาโบมันจะเคาน์เตอร์ไหมนะ ไม่น่าไม่เคาน์เตอร์แบบนี้โอ้โหมันใจเด็ดเดียวจริงๆเตะมาเลยละกันเอาไปกองกันตรงนู้นนะผมไปกองกันอยู่ตรงนู้นนะฮะขอเติมเกมแป๊บนึงยิงเพื่อน knockback โอ้ไม่ทันปะไม่ทันเคาน์เตอร์มันไม่เคาน์เตอร์โอ้โหบ้าเอ้ยเตะอีกรอบหนึ่งแล้วกันฮะถ้าไม่เคาน์เตอร์ก็ขอเอาชีวิตแกไปด้วยแล้วกันนะไอ้ซาโบขอเอาชีวิตไปด้วยนี่ไงอย่างน้อยคือเราเก็บซาโบไว้ก่อนนะผมเพื่อมันไม่ต้องป่วนธงแล้วเราก็บินหนีนะแล้วก็บินไปธงสองบ้านเขาแทนนะผมมันจะมีนิกะลงมาหรือเปล่าแล้วระเบิดโชว์ไปหนึ่งทีบัมไม่โดนใครไอ้บ้าเอ้ยนิกะแกดึงธงกลับไม่ได้เพราะแกไม่มีเทรดดึงธงไม่สนคนยืนยังไงล่ะแต่ตอนนี้คือจาบ้ามาชิบหายแล้วต้องบินหนีก่อนแล้วฮะบินหนีจาบ้าก่อนนะผมแล้วค่อยบินกลับไปใหม่เอากราฟมาช่วยขัดให้โอ้ยสวยจาบ้าเกือบแตกแบบนี้เรากลับไปได้แล้วครับผมอุ้ยเราล้มพอดีจังหวะที่ครูซันลงหัวนะครับผมโอเคเพื่อนเราซับได้สวยมากครับผมเราเติมเกจธงได้เต็มแล้วมี buff ให้ขนาดนี้ก็ต้องเล่นแล้วไหมระเบิดไปกินเลยละกันนี่ไงโอ้โหมันโดนอยู่นะผมแต่มันมีเกาะกันทุกตัวเลยโอ้โหโดนขัด skill ชิปและแบบนี้ทรงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ยิงขัดไปก่อนเกาะหายแต่ซาโบยังดึงธงอยู่ต้องเรียกเขาไปขัดด่วนๆเอาก็จบไปก่อนนะผมก็จะไปเที่ยวเราสำหรับสุดท้ายนะผมก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน จง subscribe